สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาทำโครงการเศรษฐกิจพอเพียงสู่การใช้ทรัพยากรท้องถิ่นและภูมิปัญญาอย่างยั่งยืนที่โรงเรียนเมืองสมเด็จนะครับ
หลักการและเหตุผล ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมุ่งเน้นให้คนสามารถดำรงชีวิตได้โดยไม่พึ่งพิงการบริโภคมากเกินไป ใช้ชีวิตบนความพอประมาณ ใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างมีสติ และพัฒนาอาชีพที่สามารถพึ่งพาตนเองได้ สำหรับโครงการนี้จะมุ่งเน้นการนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการศึกษาด้านทรัพยากรท้องถิ่น โดยการใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่นในการพัฒนาอาชีพและสภาพแวดล้อมอย่างยั่งยืน เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้การใช้ชีวิตที่ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมและสามารถใช้ทรัพยากรท้องถิ่นในการพัฒนาอาชีพ วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อส่งเสริมความเข้าใจเกี่ยวกับปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ผ่านกิจกรรมนอกห้องเรียน สอง เพื่อปลูกฝังการใช้ทรัพยากรท้องถิ่นอย่างมีคุณค่าและเหมาะสม สาม เพื่อสนับสนับสนุนการเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นในขบวนการพัฒนาอาชีพและสิ่งแวดล้อม เป้าหมาย เชิงปริมาณ นักเรียนชั้น ม สี่ทับหนึ่ง จำนวน ยี่สิบหก คนเข้าร่วมกิจกรรม เชิงคุณภาพ นักเรียนสามารถประยุกต์ใช้หลักเศรษฐกิจพอเพียงและภูมิปัญญาท้องถิ่นในชีวิตประจำวันได้
กิจกรรม หนึ่ง ปลูกผักสวนครัวจากวัสดุเหลือใช้ สอง การจัดการขยะรีไซเคิล ระยะเวลาดำเนินกิจกรรม สอง ชั่วโมง
สถานที่ดำเนินการนะคะ โรงเรียนเมืองสมเด็จ งบประมาณ วัสดุทำกระถางปลูกผักจำนวน สามร้อย บาท วัตถุดิบสมุนไพร สี่ร้อย บาท อุปกรณ์การสอน สองร้อย บาท การติดตามและการประเมินผล หนึ่ง ใช้แบบสอบถามเพื่อประเมินความเข้าใจและความพึงพอใจ สอง การสังเกตพฤติกรรมของนักเรียนขณะดำเนินกิจกรรม สาม การนำเสนอผลงานจากนักเรียน ผู้รับผิดชอบโครงการนะคะ หนึ่ง นายอภิรักษ์ อุ้ยโหมด วิชาเอกสังคมศึกษา สอง นางสาวพนิดาการสวย วิชาเอกสังคมศึกษา สาม นางสาว Ananya นามพงศ์ วิชาเอกชีววิทยา สี่ นางสาวอารีรัตน์พิมาย วิชาเอกชีววิทยา ห้า นางสาวนฤมลเพ็ญชาลี วิชาเอกฟิสิกส์ หก นายประกาศิตกาบกร วิชาเอกฟิสิกส์ ผลที่คาดว่าจะได้รับ หนึ่ง นักเรียนมีความรู้และความเข้าใจปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สอง เกิดการใช้ทรัพยากรในท้องถิ่นอย่างมีคุณค่า สาม นักเรียนสามารถพัฒนาทักษะชีวิตจากการเรียนรู้นอกห้องเรียน